นะครับ อยากถามบอสชาตรีนะครับผม ถ้านาบิลชนะครั้งนี้แล้วไปเจอกันที่ญี่ปุ่นกับซูเปอร์เล็ก คิดว่าจะมี Impact อะไรเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นบ้างไหมครับ
100%ซุปเปอร์เล็กกับนาบิล แชมเปี้ยน versus champion อันนี้เป็นสนใจมาก แล้วก็ผมว่าญี่ปุ่นจะระเบิด แล้วก็ทั่วโลกจะระเบิด อันนี้ทุกคนสนใจทำไมซุปเปอร์เล็กปีที่ก่อนเข้าไปที่ญี่ปุ่นและเขาชนะทาเครุใช่ไหมเลย fight มันมาก และนาบิลเคยโดนน็อกจากซุปเปอร์เล็กแต่ความจริงนะถ้าเกิดเราดูนาบิลเป็นคนละเรื่องเลยมันพัฒนาขึ้นแบบแล้วก็ความมั่นใจตัวเองมันขึ้น 100%แบบ 10 เท่าเลยอ่ะเฉพาะนั้นถ้าเกิดซุปเปอร์เล็กบาทนะมีอันตราย แต่ 100% fight นี้เราจะจัดที่ญี่ปุ่น แล้วก็ทำไม 100%คนญี่ปุ่นเขาจะรักมวยไทย แล้วก็รักซุปเปอร์เล็กกับนาบิล 100%
บิลครับซูเปอร์เล็กเคยเป็นแผลให้เรารู้สึกว่าเราแพ้มาครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งนี้เราอยากเอาอะไรไปแก้กับซูเปอร์เล็กครับผม
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ซูเปอร์เล็กมากนะครับผมที่ทำให้ผมได้ก้าวขึ้นมาแล้วก็เติบโตจากวันนั้นมามากพอสมควรครับ แล้วก็วันนั้นการที่ผมแพ้ไปมันเป็นวันที่ทำให้ผมได้รู้หลาย ๆ อย่างครับผมว่าระดับแนวหน้าระดับโลกมันเป็นยังไง แล้วผมรู้ว่าผมต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะครับจากวันนั้นผมก็พัฒนาตัวเองมาเยอะขึ้นมาก ๆ ครับผม แล้วก็ผมรู้ว่าพี่ซูเปอร์เล็กเขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับผม แล้วก็ผมไม่มีทางประมาทอยู่แล้วผมจะซ้อมหนักขึ้นไปอีกครับผมต้อง
เคยให้สัมภาษณ์ว่ามั่นใจ
มาเป็นแรง
100%แล้ววันนี้ขึ้นไปต่อยนะครับท่ามกลางที่ต้องบอกว่าแฟนมวยมาเยอะขนาดนี้เนี่ยแล้วเกมที่ออกมาแบบนี้รู้สึกว่ามันเกินคาดไหมที่เรารู้สึกว่าเกมมันจบเร็วขนาดนี้ครับ
ก็ <coughs> ก่อนที่ผมจะชกผมก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากๆครับผมตื่นเต้นมากที่สุดในชีวิตแล้วผมไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้มาเป็นปีๆแล้วครับตอนเด็กๆผมตื่นเต้นแบบนี้ ครั้งนี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนย้อนวัยตอนเด็กๆตอนที่รู้สึกตื่นเต้นตอนที่ขึ้นเวทีครับผมแล้วก็ตั้งใจมากๆครับผมตั้งใจทำเต็มที่ตั้งแต่ก้าวขาขึ้นไปบนเวทีครับผมแล้วก็มันก็ทำได้ครับผมแต่น็อกเอาท์อะไรผมไม่ได้หวังหรอกครับผมแต่ว่าช่องมันมาครับผมมันมาเองก็ตามที่พูดไปครับผมถ้ามีโอกาสปิดเกมก็จะปิดเกมครับผม
ก็หลังจากที่จบไฟท์นะครับทางด้านของพี่ซุปเปอร์เล็กครับก็มีการโพสต์ทางโซเชียลว่าเจองานยากอีกแล้วนะครับอยากจะฝากอะไรถึงพี่ซุปเปอร์เล็กไหมครับที่ชมเกมนี้อยู่แล้วก็มีโอกาสจะเจอกันในไฟท์เดือนมีนาครับ
ก็เจอกันครับพี่ซูเปอร์เล็กผมมาเต็มร้อยแน่นอนครับ
นาบิลกับซุปเปอร์เล็กเจอกันอีกทีครับ คุณชาตรีคิดว่าเกมเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนครับ
ไฟท์ที่แรก ซุปเปอร์เล็กวางเกมแผนเจาะยางแล้วก็ต่อยลำตัว แล้วก็ ผมตกใจนะตอนนาบิลมันโดนน็อกง่าย แต่ หลังจากนั้นผมคุยกับแมดดี้และแมดดี้ หัวหน้าค่ายของ นาบิล และนาบิลมีปัญหาในครอบครัวตอนนั้นน่ะแล้วก็ไม่ได้ซ้อมหนักแล้วก็ มันไม่ได้โฟกัส 100%เพราะว่ามีเรื่องที่บ้าน แต่ไฟต์นี่ ที่ชกกับนิโกเขาเป็นโฟกัส 100%เฉพาะนั้น ผมว่านะซุปเปอร์เล็กประมาทมีอันตราย นี่เป็น new นาบิลแล้วก็ไฟต์ สนใจมากนะ มันไม่ ผมว่าไม่มีใครโดนน็อกง่ายๆ ยกหนึ่งยกสอง อาจจะมียกสามสี่ที่อาจจะได้ มีโอกาสน็อกแต่ไม่รู้ใครน็อกใครนะ แต่ นี่เป็น the best of the best ทั่วโลกสองคนนี้
This question.